เป็นตุเป็นตะมีการเชื่อว่ามาร์คตั้งใจเลือกรถให้เป็กโก้ขับไม่ได้ โดยคิดเมอร์วิลเลนนะครับซึ่งเป็นนักข่าวสังกัดมอเตอร์สปอร์ตเรพับบิก้าเนี่ยออกมาเปิดเผยว่ามีทฤษฎีเกิดขึ้นครับในการล่ำลือกันว่าในแคมป์ของดูคาติเนี่ยหลังจากไปเซ็นสัญญาคว้ามาร์คมาเกสมาขับให้เนี่ยกลายเป็นว่ามาร์คมาเกสมีส่วนช่วยนะครับในการออกแบบรถเจ้า GP25 แล้วก็เขาเชื่อกันว่ามาร์คเนี่ยออกแบบรถไอ GP25 เนี่ยไม่ได้พัฒนาให้มันดีขึ้นครับเพียงแต่ว่าออกแบบให้มันเข้ามือตัวเองแล้วก็เป็นการขัดขาบัญญาย่าซะมากกว่าครับซึ่งถ้าใครได้ติดตามซีซั่นที่ผ่านมาก็จะสังเกตว่าบัญญาย่าเนี่ยออกมาบ่นรถนะครับ GP25 ว่ามันไม่ได้ดีไปกว่า GP24 คันที่เขาเนี่ยเป็นแชมป์โลกเลยแต่ว่าทำไมเขาถึงขับไม่ดีขึ้นแล้วก็หลายคนก็ไปโทษว่าอ้าวทำไมรถคันเดียวกันมาร์คขับดีกว่าบัญญาย่าขับไม่ดีเป็นเพราะสภาพจิตใจเฉพาะร่างกายหรือว่าฝีมือของบัญญาย่าเองหรือเปล่านะหรือว่าบางคนก็มองว่ารถเนี่ยมันส่งคนคนไม่ได้เก่งขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ครับซึ่งพอมันมีข่าวลือกันเยอะแยะมากมายเนี่ยมันก็มีทฤษฎีเกิดขึ้นนะครับบอกว่าชายชุดดำครับโอ้โหนี่ฮะชายชุดดำเป็นคนในของดูคาติออกมาเล่าทฤษฎีนี้ให้ฟังว่ามาร์คเนี่ยไปตั้งใจออกแบบ GP25 ให้มันเข้ามือตัวเองพอตัวเองได้ลองขับแล้วสเปคแบบนี้การเข้าโค้งแบบนี้น้ำหนักหรือว่าแรงเหวี่ยงแบบนี้เนี่ยมันเข้ามือตัวเองแล้วก็ตั้งใจออกแบบรุ่นนี้เนี่ยเพื่อไปขัดขาบัญญาย่าครับซึ่งต้องบอกเลยว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยฟังหูไว้หูเลยครับเพราะมองว่ารถเนี่ยมันจะต้องดีให้นักขับมันขับพร้อมกันอยู่แล้วครับมันไม่เป็นทางที่คนนั้นจะขับดีกว่าคนนี้จะขับไม่ดีกว่าดังนั้นเนี่ยการที่มาร์คได้แชมป์โลกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าคนมันส่งรถแล้วรถมันก็ดีด้วยนะฮะสมการมันลงตัวแต่ว่าบัญญาย่าอาจจะไม่ถนัดจริงๆแต่คงไม่ได้หมายความว่ามาร์คเนี่ยไปตั้งใจออกแบบรถให้มันไม่เข้าทางเพื่อนร่วมทีมหรอกเพราะว่าเราก็ไม่มีทางรู้ครับว่าคู่แข่งหรือว่าเพื่อนเราเนี่ยชอบรถสไตล์ไหนเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ทฤษฎีนี้ก็ฟังหูไว้หูแล้วก็ดูให้มันเป็นเรื่องตลกเรื่องนิยายไปแล้วกันครับแต่ว่าแฟนๆ MotoGP เนี่ยหลายคนที่อาจจะอคติกับมาร์คเนี่ยคิดไปในทางนั้นแล้วเหมือนกันนะก็อยากจะมาซาวเสียงแฟนๆที่ดูchannel นี้อยู่แล้วครับบอกว่าทฤษฎีที่ว่ามาร์คตั้งใจแต่งรถ GP25 ให้มันแพ้ทางบัญญาย่าเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงอย่างไรหรือว่ามีใครมีความเห็นอย่างไรบ้างก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ